สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม ผมจะมาเล่นเกมลูคอยนะครับ ผมจะไปโซนซอมบี้ในเวลาอีกกี่นาที เรามาลองดูกัน เราพยายามจะไปโซนซอมบี้ให้ได้เลย แล้วเขาตามมาทำอะไรเนี่ย ไม่รู้สิช่างมัน เราต้องไปโซนซอมบี้ มันจะกี่นาทีกัน ไปดูกัน เราต้องไปนานขนาดไหนโซนซอมบี้โซนซอมบี้โซนซอมบี้ใกล้จะถึงแล้ว ผมจะไม่ใช้แผนที่นะ มันโกงเกิน เพราะว่าโคตรโกงเลย ถ้าใช้แผนที่เนี่ย follow ก็ได้ skill follow <laughs> skill ที่โกงที่สุดในเกม <laughs> ผมใช้ชุดเกราะความเร็วอยู่ ผมเพิ่มความเร็วอยู่นะจ้า ผมกากมาก มันจะใช้เวลาอีกกี่นาทีที่จะถึงโซนซอมบี้ถึงแล้ว บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ